ฝากทุกคนช่วยแชร์กันนะคะอาริกาโตโกเซมัสคอนนิจิวะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ ที่
เราอยู่ญี่ปุ่นไง
ญี่ปุ่น เดี๋ยวเรากำลังจะ ไป sound check กันแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะไป sound check กันนะคะวันนี้ <laughs> ลง เดี๋ยวไปแชร์อยากไปแชร์ในไอ้นี่ตัวเองนึงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมาไปแชร์หนึ่งที มา ไม่หนาวค่ะ อากาศแบบ
ไม่หนาวแต่ว่าใส่เสื้อโค้ท
อากาศดีมาก แบบสามารถนั่งชิลๆได้ แต่ก็เข้าขอจะใส่เสื้อแขนยาวอยู่ดีนะ
เพราะว่าข้าวขวัญขี้หนาว
และขี้ร้อนด้วย
spoil ชุดพรุ่งนี้หน่อย
อุ้ย
spoil ชุดพรุ่งนี้หน่อย
spoil ได้เลยเหรอ ชุดพรุ่งนี้เหรอ ญี่ปุ่นหยุนปี้มาก
คือเมื่อวานเจอมามาถามว่าเป็นข้าวขวัญคือตัดผ้าไหมหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่าเราต้องไปแล้ว
อ๋อโอเค
โอเค ทุกคนคะรถมาแล้ว
รถมาแล้ว
หนูต้องไปแล้ว
โอเคโอเค
หนูต้องไปแล้วทุกคน
let's go
let's go go go
Just three or
yes three
เราอยู่ข้างคนเหรอ
แก
สวัสดี
<laughs> こんにちは
สวัสดีค่ะ
<laughs> ทุกคนคะหนูกำลังจะเดินทางไป sound check ที่งานแล้วนะคะ
ลงวัน ไหน
ก็แวะมาทักทายทุกคนตอนแรกคิดว่าจะมีเวลากว่านี้อีกนิดนึง เออ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยว ควีนเลเวลจะเก็บภาพบรรยากาศวัน sound check มาให้ทุกคน ได้ดูนะคะ
ไป sound check กันครับทุกคน
ใช่ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวละ
เรากำลังไป
ฝากติดตามในควินด้วยนะคะเดี๋ยวควินเลเวลก็กำลังจะเก็บภาพบรรยากาศทุกอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกัน
sound check กำลังพาเป็นของขวัญไป sound check
นี่อันนี้อยู่กับทีมนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่ทีม นี่อยู่กับพระรถด้วย แล้วเราก็กำลังจะเจอทุกคนมา
คันนี้คันเอ้ยคันไหน
คันไหน
คันนี้คันนี้คันนี้
คันนี้ ขึ้นทางนู้นด้วยซ้ำ <laughs> เจอทุกคนไหมอ้าว ไม่เจอทุกคนอ่ะ
มีแค่เรา
จริงเหรอ มีแค่เราเองเหรอเอองั้นก็คุยยังคุยได้อยู่ อยู่บนรถเออ
คุยได้อยู่
โอ้
แต่อย่าง
はい。
เธอขี้หนาวแต่เพื่อนเราขี้วีนคนไหนเพื่อนคนไห น
Do you need light or turn off?
อ๋อ yes please
เออ
Turn off.
เนี่ยปิดไปเลย
では向かいます。
เออ
หม่ำหม่ำข้าวแล้วค่ะ กำลังเดินทางไปญี่ปุ่นวันนี้ไปดูน้องเลยครับ จริงเหรอคะ ว้าว แสดงที่โตเกียวค่ะ เราแสดงที่สวนไหนนะพี่แพง หนูจำชื่อไม่ได้อ่ะ พี่ทิว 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 อ๋อ พี่ทิวไปอีกคันหนึ่งปะ
อืม
เธอแยกกันไปคนละคันเหรอฉันไม่รู้นะเนี่ย
ใช่
เรากำลังเตรียมตัวนะฮะ อยากไปดูที่ญี่ปุ่นเลยฮะอุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว Queen Level เก็บภาพบรรยากาศ มาฝากทุกคนนะคะ สวนโยโยงิอุ้ย เก่งมาก ใช่ถูกต้องค่ะสวนโยโยงิ รู้ได้ไงอ่ะ
ทุกคนรู้ยกเว้นควีนเลเวลไม่รู้
ทุกคนรู้ยกเว้น Queen Level ไม่รู้
<laughs>
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ร้านโต๊ะเต็มแล้วจองเมื่อคืนเกือบไม่ทันจริงหรอ มีใครได้โต๊ะที่พราวบ้างไหม
เอาโต๊ะมาแบ่งควีนเลเวลด้วย
เอาโต๊ะมาแบ่ง หน่อยจ้า
เพราะควีนเลเวลไม่มีโต๊ะ
I love TikTok I love TikTok อยากบินไปหาพี่คนสวยจริงหรอ
โกหก
ใช่แล้วค่ะ มางานไทยเฟสค่ะ เพื่อนก็ไม่ได้เต็มเร็วเกินจริงหรอ มีคนไม่ได้เยอะเลยเหรอ เศร้าอ่ะ จะมีคนไปดูหนูไหมเนี่ย
現場にいる人に今電話で聞いたんですが、まあ、本来の
はい。
เน็ตหนูยังดีอยู่
予定であれば、裏の動線から入ってステージの裏につけて、
はい。
皆さん降りていかれるっていうことなんですけど、
はい。
ฉันเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
中が
พรุ่งนี้ไปหาคุณนะคะว้าว
今準備の車とか人が
ありがとうございます
ものすごいらしくて、多分、
See you tomorrow นะคะ
多分多分一時期なんか全然進めないぐらい人がいっぱいいたっていうんで。
เขาจองเพื่อไปดูหนูเลย
あ、はい、すいません。
เดี๋ยวพี่ไล่ทุกคนออกจากโต๊ะให้แล้วมานั่งโต๊ะพี่
あ、です。あ、車乗りました。はい、ありがとうございます。はい、失礼します。
ทำไม ทำไม ข้อความมันถึงแบบปัดซ้ำๆอะในของหนูอะ
อาจจะยังไม่ขึ้น
ไม่นะ อันนี้ไม่ไม่กระตุกปกติเลย
จะมีโชว์ใหม่ๆมาไหมหมายถึงวันไหนหรอ
เธอแนะนำตัวชื่อภาษาญี่ปุ่นเร็ว
พวกผมกำลังไป
เธอมีชื่อภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
ยังไม่มีอ่ะ
มีแล้วในชื่อกลุ่มที่เราทำเพลงกับทิวอะ
โห
<laughs>
น้องเคียวโกะเหรอ
เออ น้องเคียวโกะ
กูจะบ้า
เค เค บี เคียวโกะ
<laughs> เพราะว่าเรามีชื่อกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งเขียนว่าเคียวโกะจะไปญี่ปุ่น
ที่แปลว่ารถยังไม่มา ก็นี่ไงฉันกำลัง นั่ง ฉันกำลังเอารถไปรับพวกเธอปะ
こうじゃ混雑していて、
中が
อ๋อไม่เขาเอาเกมเมื่อกี้เขาน่าจะเอารถบัสอะมารับเรารถคันใหญ่ที่
中が、公園の中にはもちろん、
入れます。はい。
รถบัสต้องไปรับฝั่งทีมดนตรี
その後がちょっと、
その後がひょっとしたらちょっと進みが悪くて
เบนจัง เออ เบนจังเคเค
疲れてしまうかもしれない。
บี เคเคบี
そしたら自分たちあのラインで
เคียวโกะ
เคียว
เคียวโกะ
あのやり取りしてるんで、
เคียวโกะ
はい。
อ่า私はเคียวโกะเดส
今こんなに作っちゃってますっていう連絡は取れる
私は
方に連絡は取れるんですけど、
เคียวโกะเดส
私はひょこでครับ
あの、
คนญี่ปุ่นงงว่า
私は
what is เคียวโกะ
現場に行かれた
เคียวโกะคืออะไร
เคเคบี
方は、
หรือเคียวโกะมันอาจจะมีในภาษาใน ChatGPT ก่อนเคียวโกะ
やっぱりその状態がひどくて、
เคียวโกะก็น่ารัก <laughs> เกลียดอ่ะ
外に用心して。
私は
ね、ファンが入ってきてワイワイとかではない、ないですね。
あ、そういうんじゃないです。はい。
はい。
พรุ่งนี้โชว์กี่เพลง spoil ได้ไหม
大変ですよね。
พรุ่งนี้โชว์
あの、天気もね、
สี่สิบนาทีอะ
そうですね、微妙な。
ไม่รู้ว่ากี่เพลงเหมือนกัน
โอ้ยเขาบอกว่าเคียวโกะเป็นชื่อของผู้หญิง มันจะเป็นชื่อของผู้หญิง เขียนแปลว่าเคารพสุภาพ
เธอถามในไหนเธอถามใน Chat จี พี ทีกูว่าละ
ChatGPT ใช่
แต่ว่าเคารพสุภาพ
ใช่
งั้นเปลี่ยนเลย
แปลว่าเสียงก้องการสั่นสะเทือน
Welcome 私は เค เค บี เออเห็นไหม
เขาบอกว่า
私は เค เค บี
ดังนั้นชื่อเคียวโกะมีความหมายที่หลากหลาย
私は
เช่นเด็กหญิงผู้สุภาพ
ใช่ไหม ถูกต้องไหม
てちゃんケーケービー
อ่า
แต่ว่าถ้าคำไหนเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่
私はเบนซ์เดส
ベンツ。あ、which one?
เบนซ์ เบนซ์
ベンツ。 Okay.
โอเค
私はベンツです。
อ๋อ私はเบนซ์เดสนี่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่น <laughs> Day one <laughs> เคยเห็นคลิปปะ
วาตาชิวะเบนเดส วาตาชิวะเบนเดส
เริ่มโชว์กี่โมงอะคะ ที่ที่ญี่ปุ่นห้าโมงครึ่งของวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งน่าจะแปลว่าเป็นสามโมงครึ่งของที่ไทย ใช่ เดี๋ยวมีบอกวิลเลเบลแล้วว่าเราจะ real time มากๆ ฉะนั้น
ไม่หนาว
ทุกคนที่อยู่ที่ไทยจะต้องเหมือนอยู่ญี่ปุ่นไปกับเราใช่ไหมพี่แฟรงค์
ถูกต้อง ถูกถูกถูก
เบนข้าวขวัญชาชาชาให้นันเดสเดสกิเหรอ นี่อ่ะพยายามเขาสอนภาษาญี่ปุ่นหนูกันอยู่ พรุ่งนี้ตื่นเต้นมากค่ะ from Japan Fan โอ้ พรุ่งนี้ มีคน มีคนมาดูหนูเยอะไหมนะที่ญี่ปุ่น รอเจอแฟนญี่ปุ่นนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุดตื่นเต้นมาก
อืมก็รอแฟนญี่ปุ่นเหมือนกัน
ตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้รอเลย หมายถึงว่าแฟนคลับ
แฟนคลับ
แฟนจริงๆ
แฟนจริงๆฉันว่าละ
ฉันรอแฟน
งั้นต้องสู้กับเล้งหน่อย ต้องสู้กันหน่อย
คนไทยที่ญี่ปุ่นเยอะนะจริงเหรอ
ตีตลาดญี่ปุ่น
รอเจอทุกคนเลยค่ะ พี่เว้นคนจ่วยถ่าย vlog ไหม ก็มีเก็บบรรยากาศมาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหยุ่ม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 รวมลงใน TikTok นั่นแหละ แต่ว่า อย่าหาความจริงจังจากหนูนะ คือหนูแบบเจออะไรหนูก็ถ่ายอะ <laughs> ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศแบบกำลังดีเลยแบบไม่หนาวไม่ร้อน แต่ก็วันนี้เขาว่า เขาว่า ฝนจะตกตอนกลางคืน ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าเราขึ้นพรุ่งนี้ คุณน่ารักมาก ฉันชอบผมของคุณ อุ๊ย เขาแปลภาษามา อาริกาโตโกไซมัส ห้ามป่วยกลับมา ไม่ป่วย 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 ไป twerk ให้คนญี่ปุ่นจำเลยนะพี่เบน <laughs> นี่คือสิ่งที่คิดอยู่ว่า หนู twerk ได้ไหมอะที่ญี่ปุ่นเนี่ย ได้ปะ
ถ้า work ได้
ได้จริงๆใช่ปะ
ได้จริง ถ้า work ได้
โอเค จะไม่โดนอะไรเนาะ
ไม่โดนไม่โดนนี่ twerk มาแล้ว
ฮะ
<laughs> งงวะงงกว่าเดิมอีกกับ twerk
じゅうはちじはんに
ได้สิ
出るのに。
หรอ ได้จริงๆหรอ
はい。
ขอแซบแซบจริงหรอ มันแซบได้ขนาดนั้นเลยเหรอที่ญี่ปุ่น เธอพูดว่าจะ twerk ทั่วประเทศรอบนี้ไปอินเตอร์เลยแม่ จริงมา twerk ไกลถึงญี่ปุ่น เอาให้ญี่ปุ่นตะลึง <laughs> สู้ๆนะคะพี่เบนขอบคุณครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเลิกเข้าคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่นละตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ซึ่งเรียนมาแล้วด้วยซ้ำ
ยัง
เอาเหรอ
งูปลาปลา
เธอต้องพูด โยโรชิกุโอนิไงชิมัส
เออเธออยู่
โอ
เอ้
เก่ง
โอ้
ออุ้ย
มากมาก
แปลว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวใช่ไหมครับ น่าจะใช่ฝากเนื้อฝากตัว
พูดอะไรนะ
โยโรชิกุ
โยโรชิกุ
โยโรชิกุ โอนิไงชิมัสโอนิไง
โอนไงชิมั
เออโยโรชิกุ โยใช่ไหมโยโรชิ
นะ เก่งอ่ะพี่แฟรงค์
โยโรชิคุ
คนมีคนมีประสบการณ์นะเนาะ
โยโร โอนิไงชิมัสเออฝากฝากด้วยจ้ะ
เธอเคยขึ้นเธอเคยได้ขึ้นที่ไหนนะ
เซเคียวเซราเคียวเซราโดม
เคียวเซราโดม
โยโรชิคุ ฮาจิเมะมาชิเตะ
ทุกคนคะ เรา spoil ว่าพรุ่งนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง ใช่ไหมพี่แฟรงค์
ใช่
ต้องให้ทุกคนคอยติดตามบนโลกโซเชียลดีๆ
ใช่ใช่
เราจะมี เราจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะ ฝากทุกคนรอชมวันพรุ่งนี้ด้วย
เค เค บี เอ็ก
ก็คือ เค เค บี X แฟรงค์พลด
อารมณ์
<laughs> ก็คือพี่แฟรงค์ไปถึงที่แล้วยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าไม่รู้จะต้องแบบเจอกับอะไรบ้าง แต่ว่าไม่เป็นไรเราขนเพื่อนมาเยอะมาก ฉะนั้นเราจะมีเสียงกรี๊ดแน่นอน
เอาจริงตอนนี้คือเหมือนอยู่ไทยเพราะว่ามากันยี่สิบกว่าคน ยี่สิบกว่าคน เหมือนอยู่ไทยเลย อยู่ไทยเลยอยู่ไทยเลย
อ่ะกลับมา อ่ะกลับมาละ อ่ะกลับมาละกลับมา
นั่นแหละดูอยู่
เอ
อ๋อก็มีกระตุกบ้างเล็กน้อย
มาหรือยังนะ ไปแล้วดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวรอทุกคนฝากทุกคนติดตามโซเชียลของ Queen Label นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตตลอดแบบ real time เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศวันตอน sound check มาให้ทุกคนดูเจอกันครับทุกคนไว้ดึกๆ ถ้ายังไม่นอนเดี๋ยวมา Live ใหม่ บ๊ายบาย See you tomorrow. อืม